เสียง เงียบ เออเนาะ แปลกอยู่เด้เนาะ เออ เอนไปสูงก็สูงเนาะ คำชะโนดต้นชะโนดบ่
พอมาถึงแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ในการกราบไหว้ขอพรมาถึงคำชะโนดแล้ว มีโอกาสที่เราจะได้ร่วมบุญนะครับถือว่าต้อนรับสงกรานต์นะครับ
บรรยากาศดีอันลงมานี่สิบ่ฮ้อนบ่คะเนาะ
ใกล้ๆสงกรานต์แล้วจะเยอะนะครับ
เย็น
คนเรามาโอกาสมีโอกาสมามาก่อนสักเนี่ยสิบกว่าวันยี่สิบวันก็จะพอประมาณขนาดนี้ แต่เป็นช่วงสงกรานต์เนี่ยวันละหมื่นกว่าคนนะครับ แน่นนะครับ แต่ละรอบแต่ละรอบในทั้งหน้าทั้งหลัง ล้อมรอบนะครับ องค์ศาลเจ้าปู่ แต่ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่ละรอบก็ ห้านาทีก็จะได้กราบไหว้ขอพรและจะได้ออกนะครับ ชุดใหม่เข้ามาชุดใหม่เข้ามา แต่นี้เรามีเวลาเยอะมากพอสมควรก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เราจะได้ชมบารมีขององค์ปู่องค์ย่านางกับทวดจะเป็นโอกาสที่ดีครับ